เดอะแบกอาร์เจนสไตล์แม็กไกวร์เกือบสร้างคอนเทนต์ผีแดง Station สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณ IFM 365 ที่มุมขวาบนแล้วผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสงครามกุหลาบในปีนี้ในนัดเมื่อวานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะลีดไปได้2-0 ในนัดนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่สตาร์ทเป็นตัวจริง เรียกได้ว่าฟอร์มเมื่อก่อนเป็นยังไง นัดนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นไม่มีการพัฒนาอะไรขึ้นเลย ฟอร์มที่ดีในบอลโลกก็ไม่สามารถเอามาใช้งานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลย ส่งบอลช้าส่งบอลพลาดเปิดบอลไม่ได้และเกือบจะพลาดโง่ๆให้กับฝ่ายตรงข้ามทำประตู แต่ยังโชคดีที่เพื่อนยังคอยเซฟแม็กไกวร์ไม่ให้ดูแย่ไปกว่านี้สำหรับเขาคนนี้คงจะเตรียมหมดอนาคตกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน หลังจากที่เทนฮากปวดหัวกับแม็กไกวร์อยู่นานก็ได้คิดแผนการใหม่ที่เรียกได้ว่ายังไม่เคยเห็นในซีซั่นนี้เลย คือการเปลี่ยนอัลมาติเนสมายืนคู่กับแม็กไกวร์แล้วเปลี่ยนเป็นเล่นระบบ 4-4-2 โดยให้การ์นาโชที่ลงมาแทนซานโชขึ้นไปยืนหน้าคู่กับแรชฟอร์ด2คน แล้วมันก็เห็นผลในทันทีจากการเปลี่ยนแผนและเปลี่ยนตัวในครั้งนี้เอามาติเนสลงมาเพื่อคอยช่วยแม็กไกวร์ที่ไม่สามารถทำเกมได้ และให้การ์นาโชลงมาเพื่อพิสูจน์ฝีเท้าอีกครั้ง และในแผน 4-4-2 นี้มาคัสแรชฟอร์ดและการ์นาโชก็สามารถทำประตูไปได้คนละลูก เรียกได้ว่าสามารถพลิกเกมจากที่ลำบากจากหน้ามือเป็นหลังมือกันได้เลยทีเดียว ต้องเรียกได้ว่าแก้ปัญหาได้ถูกจุดมากๆ และที่เทนฮากเลือกไม่เปลี่ยนแม็กไกวร์ออกเพราะเขายังเล่นลูกโหม่งได้ดี และต้องการพักราฟาเอลวารานที่ลงจนกรอบให้มานั่งพักบ้าง และคนนี้ที่ได้ Man of the Match ในนัดนี้คือมหาเทพเฟสนั่นเอง หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเขาถึงได้ เอาเรื่องแรกก่อนละกันในเกมนี้เขาเล่นได้ดีมากเขาขยันวิ่งไล่บอลวิ่งขึ้นวิ่งลง และที่สำคัญที่สุดคือการที่เขาคอยช่วยแม็กไกวร์ที่ส่งพลาดนี่แหละครับเรียกได้ว่ากลางรับของเขาในวันนี้ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมอย่างมาก อยู่ถูกที่ถูกจังหวะและเรื่องที่ 2 ที่เขาเล่นได้ดีขึ้นในนัดนี้ นั่นเป็นเพราะถูกด่านี่แหละครับพอนัดที่แล้วเฟสโดนเทนฮากควักไปชุดใหญ่ทำให้นัดนี้เขาเลยเล่นได้ดีขึ้นอย่างมากครับเรียกได้ว่าถ้าไม่ถูกด่าก็ไม่ดีขึ้นเลย ส่วนซาบิเซอร์ในนัดนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมากครับในจังหวะลูกแรกที่แรชฟอร์ดทำประตูได้จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ซาบิเซอร์นี่แหละครับที่โยนบอลยาวเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกในทันที และการโยนบอลของเขาแม่นยำอย่างมาก นัดนี้ถือว่าคุ้มค่าเลยล่ะครับที่เอาเขาลงมาเล่นเหลือแค่จูนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นรับรองได้ว่าได้เรื่องแน่นอน และในนัดนี้ทำให้เราได้รู้ได้ทันทีว่า นักเตะคนไหนที่สมควรเป็นกองหลังมากที่สุด แน่นอนว่ามันคือทุกคนที่ไม่ใช่แฮร์รี่แม็กไกวร์เอริกเทนฮากกุนซือหัวใสให้สัมภาษณ์หลังจบเกมไว้ว่า ผมดีใจมากในวันนี้ มันเป็นวันที่พิเศษสำหรับแฟนบอลทุกคน เราสามารถชนะเกมการแข่งขันในครั้งนี้ได้ แต่ผมอาจจะผิดหวังเล็กน้อยเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แต่ในการแข่งขันบางครั้งคุณต้องทิ้งคะแนนที่เราไม่สามารถเอามาได้ แล้วในวันนี้พวกเราสามารถทำได้ ส่วนสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก ผมมั่นใจว่าเขาเป็นได้ตั้งแต่วินาทีที่ผมได้เจอกับเขา ผมตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับเขา ผมยังสามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้มากกว่านี้ เขามีศักยภาพที่ดีกว่านี้อย่างแน่นอน ส่วนทางแม็กไกวร์ผมคิดว่าวันนี้มันคือเกมของเขา เรายังต้องการเขาเขาเป็นนักเตะที่ดีเรามีการแข่งระดับสูงอีกมากมายหลายเกมเราต้องการนักเตะทุกคนเราเป็นทีมเดียวในยุโรปที่ยังต้องลุ้น4แชมป์แน่นอนว่าการแข่งขันของเราก็มากขึ้นเราเลยจำเป็นต้องมีนักเตะที่มีคุณภาพและนักเตะทุกคนในทีมสำคัญเหมือนกันทุกคนนี่คือบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเอริกเทนฮากหลวงพ่อ DKR ยังกล่าวหลังจบเกมไว้ว่ามันเป็นชัยชนะที่พิเศษเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ที่นี่แต่พวกเราสู้กันจนจบและพวกเราสามารถทำได้เรารู้ว่าการที่ได้ประตูแรกมันวิเศษที่สุดลุคชอเขาทำได้ยอดเยี่ยมอย่างมากเขาแอสซิสต์ได้สวยงามให้แรชฟอร์ดทำประตูได้แรชฟอร์ดในตอนนี้เขากำลังร้อนแรงอย่างมากเขาทำประตูได้มากมายเขาช่วยทีมได้เยอะมากแล้วหลังจากนั้นเราก็คุมเกมได้สำเร็จและเมื่อเราได้ประตูที่2มาผมรู้ในทันทีว่าพวกเราชนะแล้วนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อเดย์ได้กล่าวนะครับและสุดท้ายนี้ในนัดต่อไปเรียกได้ว่างานใหญ่อย่างมากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือการที่พวกเขาจะต้องเจอกับบาร์เซโลนาในคืนวันศุกร์ในรายการยูโรป้าขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบขอบคุณมากครับ